ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
พวกเราชื่อทีมเบบี้กันครับ ครับผม นี่ดูปลายกระบอกปืนเรานี่นี่ว้าว
เฮ้ยสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย ไปดิ
ลง ลงเลย
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยโคตรมันเลยครับ เฮ้ย
อันนี้ก็เจมส์สองคนครับ เอาบอลกำลังซุ่มอยู่ครับ
เฮ้ยนั่นเว้ยช่วยกันด้วย ระยะกี่เมตร ต่อให้ระยะกี่เมตรไม่เกิน100 เมตรแล้ว
ไอ้ดูเจมส์ไอ้ดูเจมส์ โอ้ดูเจมส์อ่ะลงมากับตัว ครับเกมแล้วจบลงครับ